สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดโคมไฟอยู่ประชาชื่น 6 ครับ แยก 5ครับผม โต๊ะทานข้าวครับ จุดนี้อันนี้ ทางเดินอยู่นี่ครับทุกท่านนี่กำลัง
ข้าวทำที่อะไรเนี่ย หมุนหมุนหมุน อันนี้น้ำเราใช่ไหมข้างหลัง
นี่
ใช่ไหมสิ เนี่ย
ของใหม่ครับของใหม่
กูเห็นแล้วเนี่ยในกระติก
เดี๋ยวพบสิ
หันทางไหน
นี่ไปยัดผม ไม่ใช่กู
หมุนครับ
ชุดนี้อยู่ เนี่ยครับ
ตั้งบันไดก่อน
นะ
ขนาดซื้ออีกตัวพี่เลงยืดมาตัว800-900ใช้แป๊บเดียวพังเลย
บายครับใช้เลเซอร์ยิงไปเลย
ยังได้ ได้แล้วเอาไม้มาลองอ่ะ ไม่ได้หรอก นี่ไงไม้ลองอ่ะ
โต๊ะทานข้าวครับ
สองเส้น น่ะสองเส้น
บอกสิคิดที่ละ
ใส่สั้นไว้รอเลยครับ อันนี้โต๊ะทานข้าวครับ
แรง
กำลังยึด
เด็กตั้งตู้หัก
อยู่ครับผม ยิงพุกเบอร์ 17 ไปตัวหนึ่งนะครับโต๊ะทานข้าวชุดนี้มันไม่ค่อยหนัก
ตอนมันจะสุ่มระวังโยนตรงเนี่ย
เท่าไหร่ก็เลยใส่
ถ้าไงมันดีดไงนี่มันดีดตัวการ
เบอร์ 17ไปหนึ่งตัวก็พอครับ กำลังเอาไฟขึ้นครับผม
แล้วทำไม
ห่อไว้เลยครับ เสร็จแล้วครับ
กู้เลย นี่ยางมัน อันนี้ยางยืมรถ โอเค
นี่
ไม่ยางแบบนี้
ตรงเนี้ย
ถ้าเราแกะเราใส่
นี่มันให้เรายิงนั่นเอง
ติดท่อนี้ต่อครับผม
อ๋อให้เป็นเนี่ยเดินอ้อมมาตรงที่กูเดินไปเมื่อกี้
ทางเดินขึ้นบ้านครับพอดีทางเข้า
ฝ้านะ
วัด กึ่งกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะออกหลอดตรงนี้ ทำไมนั่น ไฟจริงครับ นี่ติดตั้งมันจะเป็นรูปปลาครับเนี่ย ยาวลงมาที่นี่เลย ไฟจริง ห่อไว้เลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาเรา
ข้าง
ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
น็อตนี่จะน็อตจุก
ได้แล้วครับผม เป็นเรียบร้อย
เดี๋ยวมันเข้าสุดเลย
อืม
มึงนี่มันกวนจริง นอนมากนะข้ามคืน
ครับชุดนี้ ตรงบันไดครับ นี่ก็ตรง
ตัวกลางมันอยู่น้ำป่า โอ้ยกลางเนี่ย ยัดออกมาข้างนอกม้วนข้างในเอาเข้าไปไว้ที่ยัง
เส้นยาวมันก็อยู่ข้างในเนาะ แต่ว่าเส้นสั้นเอาไว้ข้างในไม่ถูก
ชุดนี้มาแก้นะครับ
อันนี้ก็จัง
ได้ละคือใส่อะไร
ไม่รู้ทีมไหนมาติด
จังไรตาม เรื่องก็ดีเนาะ เขาจะมีรถเนาะ ลงมา
นี่ ตรงกลางเหรอ
เออ
เอาจุดนี้บอก
ต้องใส่บ่ได้มั้ง แก้
ถาม
เป็น โคมไฟ แขวนแก้วไวน์นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม โคมไฟแก้วไวน์ครับ หนักนะ โต๊ะทานข้าวครับผม
ได้บอกไปไหน
ได้เว้าอยู่ใส่กู
ก็เจ้าไปใส่ไว้ดับ
แม่นตัวมันพวกเก็บอีกก็จะ